ผู้ฟังเอ๋ย ปีใหม่กำลังเข้า ปีเก่าอาวสาน แม่นสิหวานหรือขมฝากใส่ลมเหนือลอง แม่นสิหมองหรือชื่น ก้ำกลืนหรือแมงม่วน อย่าไปหวนทอโป้ อย่าไปโอ้อาวหา เรื่องไร้ค่าบ่เข้าท่าอย่าเสียดาย ปล่อยวางไปกับปีกายอย่าสุพายมาพร้อม ความเครียดขมให้เจ้าปอม ทิ่มลงหนองบ่ต้องห่วง ปีต่อไปยังใหญ่กว้างให้ปวงท่านได้ขยัน หลานหากเว้าแต่บั้นสี่ปองทางขาวดำพ่อแม่เอ้ย การย่างนำหรือทำตามหน้าที่เจ้าดอกทางบ้าน ปีเก่าอย่ามัวค้านการงานบ่สานต่อ บ่ริเริ่มสร้างก่อ งานเก่าใหม่คันบ่มุ่งไสสิรุ่งดอกกว่าเดิม ปีใหม่นี้ให้เจ้าเริ่มเติมต่ออย่างอแขน อย่ามัวแบนมือขอสิบ่หลายรายได้ จังสิหมานเงินใช้มีปัจจัยพอถ้วนทั่ว ทำความดีหนีความชั่วอย่าไปมั่วเรื่องบ่ดี ปีเก่านี้เป็นอดีตบ่ควรหวัง ควรเอาไว้ทางหลังละไลให้ลืมเว้น อย่ามัวกินมัวเล่นสร้างกรรมเวรสิแป้วด่าง เดินตามทางที่ถืกข้อสิพาพ้อบ่อนสะเบย เฮ็ดเบิดเจอเบิดเจยสินทรัพย์บ่สรรหา มัวแต่รอวาสนาย้านแต่พาลงห้วย คันแม่นซาตาสวยความซวยสิซ้ำตืมซั้นเด ลืมลืมสาปีใหม่แล้วหันหาแก้วแก่นกุศล สาธุเด้อให้เจ้าพ้นจากความทุกข์อุกในใจ ศรัทธาไทยทั้งหลายให้มั่งมีเด้อพี่น้อง ทรัพย์สมบัติบ่บกพร่องเดินตามคองที่ถูกหอม อันตรายอย่ามาเลาะล้อมหอมห่มซุ่มฤดี ปีใหม่นี้เฮ็ดสิ่งใหม่ตั้งใจอด เชื่อว่าความลั่นทดเคาะเข็นอย่าเห็นหู สิ่งใดศรัทธาตู่เจ้าปองหวังตั้งเจต พากันประกอบเหตุผลสิเกิดแก่เจ้าเต็มเล่าอีกบ่โดน อย่าไปหาหลักป่นหยาดแยงแสลงกฎบ่ดีเด้อ สิจาบันลั่นทดบัดหากรรมดอกน้ำตอง ย่านเจ้าเฮ่ห้นห้องในกงท้องท่านหมวดจา คุกบ่ได้ขังหมาเฮ็ดใบขังผู้ลืนป่ายโค้นลายอายขโจร พวกพ่อสนแม่สนอย่าขนสัวมาพัวพัน สิบ่เห็นทางสวรรค์สิเกาหมองให้ตองด้วย บาดเถื่อมรณามวยย่วยลงขุมกุ่มกะงอน นี่ละบานบ่พัดพรต่อผู้ใดดีๆกำสี่ดอกแตงไป มีแต่ขมคืนไข่ใหม่จีพอทำผิดนี่แล้ว ฝ่าวทำดีซ้ำมีสิทธิ์คิดเรื่องศีลดอกท่านพุ่น ปีใหม่ผ่านมาแล้วเฮาอย่าวุ่นการลงทุนกระทำผิด เศรษฐกิจสุดหาบหาบผู้ฟังสาบดอกทั่วแดน ความอดอยากยากแค้นน้ำกระท่วมบ่มีบก ล่างเถื่อพระพิรุณกะบ่ตกเฮ็ดน้ำตาประชาลวง ล่างบอนฝนทิ้งช่วงท่วมห้อยไถบ่ได้เกี่ยว โอ้น้อโลกลุมเบี้ยวเที่ยวบ่าอยู่บ่ท้อง ป้อยก็ได้ทอป้อยบ่อยากจมให้ขมขัดน้อพ่อแม่น้อ พบปัญหาสารพัดสัตว์บ่ถอยได้ก่อยกัน ปีใหม่มาปัญหานั้นผู้ฟังฉันอย่าได้พบเด้อ ขอให้จบทอนี้ให้เบิดหนี้สวงศีลสาธุ อย่าได้เห็นทอกินสิ้นสวงดวงซาตา บารมีบุญหยังได้สั่งสมอบรมแล้ว ขอให้เป็นคือแก้วฉัตรพรมาซ่อนห่ม อันตรายภายลมสลายเสี่ยงดอกเบียงเบน ปรารถนางดเว้นเห็นแต่ภาพป่าปัง คือปัญจศีลังห้าประการให้ถือไว้ มีแต่พรมาดลให้สุขสบายใจอย่าได้ลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใกล้สิเข้าหกสิบเก้าแล้วลุงป้าให้สวงบาย พรทรงทายอันตรายอย่ามาพาน จารย์ครูพงษ์ผู้แต่งกรฝากตืมพรดอกมาให้ ละความเจ็บเก็บความไข้หวัดไอไข้พยาธิ ให้มันขาดจากหมู่เจ้า ปีเก่าจาลาทอนี้ พ่อแต่ดีปีใหม่หน้า สมพรข้าได้ว่ามาแน่เด้อ พ่อแม่เอ๋ย พี่น้องเอ๋ย สิบนิ้วอันไรแว่นนะครับสองแขนนบจอก้อนบจอกอก็ขอกราบนมัสการทางท่านพระเถรานุเถระพระหนุ่มเณรน้อยทุกรูปทุกนามทุกเขตข้ามอารามวัดเด้อขะหน่อย สุขีมันเสมอมั่นเครือเก่า ปีเก่าล่าไปแล้วให้เห็นแก้วตอนบุญเด้อ กราบสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่ อย่าเอื่อยอย่าอายน้องนงลุงปานาอา ตลอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองญาติพี่น้องหมอพิณศิลปินหมอลำ ผู้มักคำผญานำกันเบิดทุกท่านทุกหม่องทุกบอน ทั้งพี่น้องสปป.ลาวนำเด้อสุขกับมังหังกับมี มื้อนี้นำผญาบทก่อนนะครับเอามาเว้าจ้าจีโจยกับพี่กับน้อง ก่อนลาที่ปีเก่า นะครับ เอามาเว้าพี่น้องฟังช่วงนี้กำลังสิขับเคลื่อนจากปีเก่าใหญ่ไปปีใหม่เลยแต่งเป็นผญาม่วนๆเอามาฝากมาต้อง ทางช่องของเฮาขอบพระคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แรงจิตแรงใจอย่าได้บกเกินหาดอย่าได้ขาดเกินว่าง เป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมสร้างสรรค์สืบห้อยตาว่าห้อยปูมรดกตกทอดพูนปัญญาแต่พอแต่แม่คำผญาซอยกันของกินบ่กินมันกะเน่า ของเก่าขั้นบ่เอามาเว้ามันกะหลงมันกะลืมแม่นบ่ ซอยรักษาผ้ากันเว้ามูลมั่งเฮาสิลำคาเด้อนี่ล่ะคำผญาเศษแห่งเดียวเสี่ยวแห่งห้องให้ม่านก้องทั่วอีสานหนักกะซอยกันหาบเพิ่นยังว่านั่นเด้หยาบกะซอยกันดึงขึงกะซอยกันแก่มันแย่แก่บ่ทานเนาะ ปีใหม่เข้าปีเก่าอวสาน แม่นสิหวานหรือขมฝากใส่ลมเหนือลองสิ่งบ่ดีก็ฝากลอยตามลมนี้ไป แม่นสิมองหรือชื่นกำกืนหรือแม่งมวนอย่าไปหวนทอโปอย่าไปโออาวหา สิ่งบ่ดีก็บ่ต้องไปหวนหามันปล่อยมันไป เรื่องไร้ค่าบ่เข้าท่าอย่าเสียดาย ปล่อยวางไปกับปีกายอย่าสู่พายมาพร้อมกับปล่อยมันไปกับปีมันหายไปแล้วเอาคืนบ่ได้ทุกอย่างบ่ต้องไปเสียดาย ความเกลียดขมให้เจ้าป้อมทิ่มลงหนองบ่ต้องห่วงปีต่อไปยังใหญ่กว้างให้ปวงท่านได้ขยัน ความเกลียดขมความเจ็บซ้ำน้ำใจต่างๆความผิดบอกผิดหวัง ก็เอาทิ่มไป ปีใหม่มามันยังมีหลายโอกาสเฮาสิได้แก้ตัว หลานหากได้แต่เว้าสี่ปองทางขาวดำผู้ย่างนำหรือทำตามหน้าที่เจ้าทางบ้าน อาจารย์ครูพงษ์ก็ได้มาเป็น เว้าสี่ขอคิดคติเตือนใจให้พี่น้องฟังส่วนพี่น้องสิเฮ็ดตามบ่ก็อยู่กับพี่น้องเด้บัดตะเนี่ยมันเป็นจังซั่น ปีใหม่ก็อย่าพากันขานการงาน ให้สานต่อบ่ริเริ่มสร้างก่องานเก่าใหม่ขันบ่มุ่งไสสิรุ่งกว่าเดิม ปีใหม่มาก็เฮ็ดแต่เรื่องดีๆขยันขึ้นกว่าเก่าให้เงินหลายกว่าเก่านั่นนะสร้างความดีหลายกว่าเก่านะมันเป็นจังซั่นเด้ ปีใหม่ให้ริเริ่มเติมต่ออย่างอแขนอย่ามัวแบนมือขอสิบ่หลายรายได้ อ่าเฮาก็บ่ต้องไปรอนนอนรอคอยวาสนาถ้าแต่เทวดามาบอกสองโตสามโต บ่ได้ เฮาต้องขยันขันแข็งตื่นดึกได้กินยอดฟ้าตื่นสายได้กินควายขี้ไก่โป้เปิ้นว่าพ่อแม่ว่า จังสิหมานเงินใส่มีปัจจัยบ่ถ้วนทั่วทำความดีหนีความชั่วอย่าไปมั่วเรื่องบ่ดี ต้องสร้างคุณงามความดี บุญเท่านั้นจะติดตัวทั่วทุกทิศ การหนีออกจากความชั่ว ความบ่ดิบบ่ดีอย่าไปมั่ว มันสิเฮ็ดให้เฮามีเรื่องมีราวติดตนติดโตเด้ อืม ม่วนเนี่ยมันติดไปนำโตได้ความชั่วเนี่ย ปีเก่านี่เป็นอดีตบ่ควรหวัง ควรเอาไว้ทางหลังละไล่ลืมเว้น อ่า ปีเก่ามันผ่านไปแล้วก็เอาไว้ทางหลัง เฮาก็ความลืมมัน อ่า รู้จักเอาอดีตเป็นบทเรียนเพิ่นว่า เอาความเพียรเป็นกำลัง เอาความหวังเป็นกองเชียร์ เอาหยาดเหงื่อเป็น เอ็มร้อย แต่อย่าหลงเอาเมียน้อยเป็น เอ็ม ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวจะเจอ เอ็ม สิบหก เมียหลวงตายหาพอดี <laughs> มันเป็นในสันได้เนาะ อย่ามั่วกินมั่วเล่นสร้างกรรมเว้นสิแป่วดางเดินตามทางที่ถือคอสิผ้าพ่อปอนสะเบย เอากะสร้างแต่บุญกุศลเฮาสิพบพ้อแต่สิ่งดีๆ เฮ็ดเบิดเจอเบิดเจยสินทรัพย์บ่สรรหามั่วแต่นอนรอวาสนาย่านแต่ผ้าลงห้วย คันสิไป ป่าหวังแต่น้ำหวยน้ำมันสิสวยเด้หวยนี่ เออ คันแม่นซาตาสวยความสวยสิซ้ำตืมลืมลืมสาปีใหม่แล้วหันหาเกี่ยวก่อนกุศล เฮาก็ไปสวดมนต์เนาะช่วงปีเก่าบางคนไปสวดมนต์ไปจำศีลแปด อ่าภาวนา ศีลอุโบสถสวดมนต์ข้ามปีก็ดีใจนำอนุโมทนาสาธุนำพี่นำน้องนะจังซั่นนะ สาธุเด้อให้เจ้าพ้นจากความทุกข์อุกในใจ ศรัทธาไทยทั้งหลายให้มั่งมีเด้อพี่น้องให้มีแต่สุขกับมั่งมีแต่หังกับมี ทรัพย์สมบัติอย่าบกพร่องเดินตามข้องที่ถูกห้องบริวารเลาะหล่อมห้อมห่มซุมฤดี มีทรัพย์สมบัติเงินหมื่นไหลเข้าบาทเงินล้านไหลเข้ากระเป๋าเนาะ ปีใหม่นี้เฮ็ดสิ่งใหม่ตั้งใจอดซื่อว่าความลั่นทดคอเข็นอย่าเห็นหู กะสิ่งบ่ดิบบ่ดีในปีใหม่นี้เคาะเข็นเวียนไพ่เคาะวันกะเกื่อนเคาะเดือนกะค่ายเคาะปีกะหายไปจากพี่น้องเด้อ สิ่งใดศรัทธาตู่เจ้าปองหวังตั้งเจตพากันประกอบเหตุผลสิเกิดแก่เจ้าเต็มเล่าอีกบ่โดนกายมีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นเงิน ทองเขาไหลมาคือน้ำแกงให้ได้นับแต่แบ่งแรงเสาอยู่สุวรรณมันยืนทันตัวเนาะ อย่าไปหาหลักผลหยาดแยงแสลงกดสีจาบันลั่นทดบัดหากรรมน้ำตอง ย่านจะเจ้าฮี่ห้นห้องในกงท่องทันหมวดจาคุกบ่ได้ขังหมาเฮ็ดไปขังผู้ลืนป่ายค้นหลายอายคาโจร ก็อย่าไปเฮ็ดแนวบ่ดีเด้เดี๋ยวตำรวจมาจับเด้คุกบ่ได้ขังหมาเด้เอาไว้ขังคนผู้ลืนป่ายคนหลายอายคาโจร บางคนช่วงปีใหม่ลูกหลานก็ไปหาลัก นั่นลักนี่โอ้ยติดคุกติดตารางบ่ดีบ่ดีอย่าไปเฮ็ด พวกพ่อส่วนแม่ส่วนอย่าขนคืนมาพัวพันสิบ่เห็นทางสวรรค์สิเก้ามองให้ตองด้วย พ่อแม่ก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายสร้างบุญกุศล บุญมื้อเช้าตักบาตรจังหันบุญกลางวันแต่งเพลค่อยค่ำบุญยามค่ำเข้าวัดฟังธรรมเด้อจังสัตว์จังสิได้บุญกุศลตัว ปาดเถื่อมอละหน้าหมวยย่วยลงขุมกุมกะงอน นี่ละบานบ่พัดพรต่อผู้ใดดีๆกรรมสี่ต่อไปคันบ่เฮ็ดบุญไว้ตกนรกบกใหม่อุ้ยบ่ดีเด้เป็นกรรมเป็นเวรเนาะเฮาต้องสร้างบุญขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพุ้นตัว มีแต่ขมขื่นไข่ไหม้จี้พอทำผิดฝ่าวทำดีซ้ำมีสิทธิ์คิดเรื่องศีลทานพุ้น ซ้ำเฮามีสิทธิ์ซ้ำเฮามีชีวิต คิดแต่เรื่องทานศีลภาวนา อยู่กันแบบพี่แบบน้องสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม่อย่าได้เพศแตกหมากคือน้ำถือข้าวเหนียวเสาทรงแกงแรงทรงต้มมีน้ำจิตน้ำใจเอาไว้ ตายไปแล้วบ่มีสิทธิ์เฮ็ดเด้อยากทำทานอยากรักษาศีลอยากภาวนาก็เฮ็ดบ่ได้ซ้ำมีสิทธิ์ คิดแต่เรื่องศีลทานเด้อ ปีผ่านมาพาเฮาวุ่นการลงทุนกระทำผิด เศรษฐกิจโลกโควิดสุดหาบหาบผู้ฟังสาบทั่วแดนปีผ่านมาก็โอ้ยการลงทุนหลายสิ่งหลายอย่างเนาะโรคภัยไข้เจ็บ พี่น้องก็ฮู้กันอยู่กันระมัดระวังเอา ความอดอยากยากแค้นน้ำกระท่วมบ่มีบก ลางเทื่อพระพิรุณบ่มาตกเฮ็ดน้ำตาประชาลวก อืมลางเทื่อน้ำกระท่วมเทิงภาคเหนือเทิงภาคใต้แม่นบ่ภาคอีสานเฮาผัดลางเทื่อฝนบ่ตกปานใดโอ้ยเนาะอืม ลางบ่อนฝนลงช่วงท่วมห้อยไถบ่ได้เกี่ยวโอโนโลกลุ่มเบี้ยวเที่ยวบ่าอยู่บ่ท้อง ลางหม่องกะท่วมลางหม่องกะแห้งแล้ง ฝนตกบ่ทั่วฟ้าเทวดาฟ้าย่อนๆมาจักเป็นจังใดล่ะนะโลกลุ่มเบี้ยวเที่ยวบ่าอยู่บ่ท้องเพิ่นว่า ปล่อยก็ได้ทอปล่อยบ่อยากจมให้ขมขัดพบปัญหาสารพัดสัตว์บ่ถอยให้ก่อยกัน ปีใหม่มาปัญหานั้นผู้ฟังฉันอย่าได้พบ ขอให้จบเท่านี้ให้เบิดหนี้สวงสินปีใหม่มาก็อย่าได้พบพ้อปัญหามวลนี้ ให้พ้อแต่ดีให้ได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านเบิดหนี้ธกส หนี้เงินล้านหนี้คนข้างๆบ้านเด้อสาธุเอาแต่แม่ <laughs> อย่าได้เห็นทอกินสิ้นสวงดวงซาตาบารมีบุญย่างได้สั่งสมอบรมแล้ว ก็ด้วยบารมีคุณพ่อคุณแม่นั่นล่ะได้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนาสร้างคุณงามความดีขอให้คุณงามความดีปกปักรักษาเทวดากะจงปกป้องคุ้มครองเด้อ ขอให้เป็นคือแก้วชัดพรมาซ่อนห่มอันตรายภายลมสลายเสียงเบี่ยงเบน ก็ให้แต่มีแต่พรด้วยอายุวรรณะสุขภาละจง เกิดมีแก่คุณพ่อคุณแม่เนาะ ปรารถนางดเว้นเห็นแต่ผาปาปังคือปัญจศีลังหาประการถือไว้ไก่ถือศีลหาภาวนาศีลแปดให้ปกปักรักษาเทวดาคุ้มครอง มีแต่พรมาดลให้สุขกายใจอย่าได้ลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใกล้สิเข้าหกสิบเก้าลุงป่าช่วงบ่ายกำลังสิเปลี่ยนศักราชกายพี่น้องมีแต่ความสุขกับมังมีแต่หังกับมี พรทรงถ่ายอันตรายอย่ามาผ่านจารย์กู้พงผู้แต่งก่อนฝากเติมพรมาให้ กะขออวยพรให้พี่น้องช่วงปีเก่าสิผ่านไปปีใหม่สิ่งบ่ดิบบ่ดีทั้งหลายให้มาลายหายไปเนาะมีแต่ความสุขกับมังมีแต่หังกับมีความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมี ทำการทำงานกะการเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไกล เงินหมื่นอย่าขาดแคลนเงินแสนอย่าขาดบาทเงินล้านอย่าขาดกระเป๋าร่ำรวยร่ำรวย ละความเจ็บเก็บความไข้หวัดไอภัยพยาธิ ให้มันขาดจากหมู่เจ้าปีเก่าจาลาเท่านี้พ้อแต่ดีปีใหม่หน้าสมพรข้าได้ว่ามาเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องสุขสมหวังตลอดปีเนาะพ้อแต่ดีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดี